สวัสดีค่ะมาต่อกันในตอนที่ 10 นะคะ เปิดเรื่องมาที่หมอดงจูกับหมอซอจองมาเจออุบัติเหตุเข้านะคะ ทั้งสองคนก็รีบเข้าไปช่วยคนเจ็บเลย หมอดงจูมาดูคนเจ็บคนนึงนะคะ ที่ทะลุออกมานอกรถนะเขาคลำชีพจรก็พบว่าชายคนนี้เนี่ยเสียชีวิตแล้วนะคะ หมอซอจองก็เลยเตือนสติบอกว่าไปดูคันอื่นเถอะ ทั้งสองคนก็เลยรีบวิ่งไปสำรวจคันอื่นๆค่ะ ภาพตัดกลับมาที่ ER โรงพยาบาลทนดำนะคะ พยาบาลพักที่ต่อยเขาที่หน้าผู้ตรวจสอบเนี่ยก็บอกว่าให้คนตรวจสอบเนี่ยหยุดอาละวาดได้แล้ว แต่ว่าชายคนนี้ไม่ยอมนะคะ บอกว่าให้เรียกตำรวจมา เขาจะเอาเรื่องพยาบาลพักให้ถึงที่สุดเลย ขณะนั้นก็มีนางพยาบาลเข้ามาบอกว่าได้รับโทรศัพท์จากหมอดงจู มีอุบัติเหตุรถชนกัน 6 คันนะคะกำลังลำเลียงมาที่โรงพยาบาล หมอคิมก็เลยเดินมาโทรหาหมอดงจูค่ะ หมอดงจูก็รายงานเหตุการณ์นะคะ หมอคิมก็เลยถามว่านี่หมอซอจองอยู่ด้วยไหม หมอดงจูก็เลยบอกว่าอยู่ด้วยค่ะ หมอคิมก็ไม่รู้เอาไงนะคะ เพราะว่าตอนนี้ ER ที่โรงพยาบาลเนี่ยก็คนเต็มเลย แถมมีเคสต้องผ่าตัดหลอดอาหารด่วนอีกด้วย เขาสั่งหมอดงจูนะคะ บอกว่าให้พาเฉพาะเด็ก แล้วก็คนท้อง หรือว่าคนที่ทนความหนาวไม่ได้มาที่โรงพยาบาลก่อน แล้วก็บอกให้หมอดงจูพยายามรักษาอุณหภูมิคนไข้ที่หมดสติไว้ เพราะว่าอากาศเนี่ยมีแนวโน้มที่จะลดลงอีก 2-3 องศาค่ะ หมอดงจูก็รับคำ ทางฝั่งของหมอซอจองก็มาที่อีกฟากหนึ่งนะคะ เธอมาดูรถคันหนึ่งก็ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้บอกว่าเขาไม่เป็นอะไรนะคะ เขาหนาวก็เลยไม่อยากไปข้างนอก หมอซอจองได้กลิ่นแอลกอฮอล์นะคะ ก็เลยบอกว่าให้รออยู่ในรถก่อนค่ะ แล้วเธอก็เดินมาดูคันอื่นๆค่ะ ในขณะนั้นก็มีรถพยาบาลมาที่จุดเกิดเหตุนะคะ หมอดงจูก็รีบเข้ามาดูอีกคันนึง เป็นเด็กผู้หญิงกับคุณแม่นะคะ ซึ่งคุณแม่เนี่ยดูไม่เป็นไร แต่ว่าลูกเนี่ยไม่มีสตินะคะ เขาถามว่าเด็กไม่ได้นั่งคาร์ซีทหรอ แม่ก็ร้องไห้ค่ะ ภาพตัดมาที่หมออินบอมขับรถมาที่อุบัติเหตุนะคะ เขาเห็นตากับยายคู่นึงนะ คุณตาเนี่ยดูเหมือนว่าจะหายใจติดขัดนะคะ หมออินบอมก็เลยวิ่งมาที่รถพยาบาลแล้วก็หยิบอุปกรณ์เพื่อไปปฐมพยาบาลคุณตานะคะ ตัดกลับมาที่หมอดงจูอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่เขาส่งเด็กไปที่โรงพยาบาลแล้วเนี่ย เขาก็มาดูที่อีกคันหนึ่งนะคะ คันที่เมานั่นเอง คันนี้เนี่ยเขากำลังขับทับคนอยู่ด้วยนะคะ หมอดงจูกับหมอซอจองเนี่ยก็ช่วยกันเข็นรถแล้วก็พยาบาลคนเจ็บค่ะ ซึ่งเลือดเนี่ยไหลเยอะมากๆเลยนะคะ หมอซอจองก็บอกว่าจะต้องรีบห้ามเลือดก่อน ในขณะนั้นหมออินบอมก็เดินเข้ามาช่วยค่ะ ภาพตัดมาที่ ER โรงพยาบาลทนดำนะคะ หมอคิมก็รีบเข้ามาเคลียร์ห้องฉุกเฉินแล้วก็สั่งการนะ เขาสั่งนางพยาบาลด้วยว่าให้โทรตามหมอดงจูกลับมา แล้วก็ให้หมอซอจองเนี่ยอยู่ที่จุดเกิดเหตุก่อน เพราะว่าสามารถรับมือได้อยู่แล้ว นางพยาบาลก็รับคำค่ะ ขณะนั้นอีคนตรวจสอบก็ยังไม่แล้วนะคะ ก็ยังมาห้ามไม่ให้หมอคิมตรวจคนไข้นะ หมอคิมก็พยายามอธิบายนะคะ บอกว่ามันมีอุบัติเหตุหมู่จะให้เขาอยู่นิ่งๆหรือไง แต่อธิบายไปมันก็ไม่ยอมนะคะ ยังไงมันก็ไม่ยอมให้หมอคิมรักษาคนไข้ ในขณะนั้นเคสเด็กก็ลำเลียงมาถึง ER ค่ะ หมอคิมก็บอกให้เข็นเข้าห้องไฮบริดไปเลย คนเป็นแม่เข้ามาขอร้องหมอคิมให้ช่วยลูกของเธอด้วยนะ แต่พอเธอเห็นอีนักสืบเนี่ย เธอก็เรียกเขาว่าที่รักนะคะ เอ้า ไอ้นักสืบคนนี้ก็ช็อกไปเลยค่ะ พอรู้ว่าเด็กที่เข็นเข้ามาเนี่ยคือลูกของตัวเองนะ ภาพตัดกลับมาที่จุดเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งค่ะ ตอนนี้ก็ลำเลียงไปได้หลายเคสมากๆแล้ว หมอซอจองมาดูเคสที่เมานะคะ เขาเนี่ยไม่ยอมเป่าที่เป่าแอลกอฮอล์เนาะ หมอซอจองก็เลยเอาแขนเข้ามาแล้วก็จับเจาะเลือด แล้วก็ส่งเลือดให้ตำรวจไปเลยค่ะ ภาพตัดมาที่พยาบาลพักเนี่ยก็เดินมาตามคนตรวจสอบนะคะ บอกว่าผลสแกนออกแล้ว หมอคิมก็รายงานอาการลูกของเขาค่ะ บอกว่าม้ามของเด็กเนี่ยเสียหายมีเลือดตกใน จะต้องผ่าตัดทันที หมอคิมบอกว่าผมเป็นคนเดียวที่สามารถผ่าตัดเคสนี้ได้ ยังจะห้ามเขาอีกไหม แต่คนตรวจสอบก็บอกว่ากฎยังไงมันก็คือกฎนะคะ หมอคิมก็เข้าไปผลักอกเลยนะคะ ทำไมโง่แบบนี้ นี่ลูกนายนะ หมอคิมตัดสินใจนะคะ บอกว่าไม่ว่ายังไงอ่ะเขาก็จะผ่าตัดเด็กคนนี้นะคะ เพราะเขาก็มีกฎของเขาเหมือนกัน และกฎของเขาก็คือจะต้องทำให้ผู้ป่วยรอด ไม่ว่าจะต้องทำยังไงก็ตามนะคะ แล้วเขาก็สั่งให้เข็นคนไข้ไปที่ห้องผ่าตัดค่ะ แต่กลับมาที่ ER นะคะ หมอดงจูกับหมออินบอมก็มาถึง ER แล้วเช่นเดียวกัน หมอคิมก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยมีเคสต้องผ่าตัด2เคสนะ เคสหนึ่งคือเคสผ่าตัดม้ามให้เด็ก ส่วนอีกเคสหนึ่งคือเคสผ่าตัดหลอดอาหารฉีกค่ะ ซึ่งเขาเนี่ยจะไปผ่าตัดม้ามให้เด็ก เขาถามทั้งสองคนว่าเคยผ่าตัดเคสแบบนี้ไหม หมออินบอมก็เลยบอกว่าเคยนะคะ หมอคิมก็เลยให้หมออินบอมเนี่ยเป็นคนนำการผ่าตัดค่ะ แล้วก็ให้หมอดงจูเป็นผู้ช่วย ภาพตัดมาที่หมอซอจองนะคะ เธอได้รับสายจากกู้ภัยบอกว่าเคส2เคสที่ขาหักที่กำลังหาโรงพยาบาลที่จะผ่าตัดขาเนี่ยหาไม่ได้เลยจะเอาไงดี หมอซอจองก็ปวดเหตุนะคะ เธอก็เลยตัดสินใจให้พาไปที่โรงพยาบาลทุนดำแทนค่ะ ภาพตัดมาที่ห้องพักแพทย์นะคะ ทั้งสองหมอก็มาเปลี่ยนชุด หมอดงจูเห็นหมออินบอมกำลังดูวิดีโอการผ่าตัดหลอดอาหารก็เลยรู้สึกแปลกๆนะ ถามว่านี่เคยผ่าตัดจริงปะเนี่ย หมออินบอมก็เลยบอกเขาแค่ทบทวนความรู้เท่านั้นแหละ แล้วภาพก็ตัดมาในห้องผ่าตัดนะคะ หมอดงจูก็พยายามช่วยหมออินบอมในการผ่าตัดเต็มที่นะ ซึ่งมันก็จะตัดสลับไปกับห้องผ่าตัดของหมอคิมสลับไปสลับมาค่ะ ภาพตัดมาที่ห้อง ER นะคะ หมอซอจองก็รำเรียงเอา2เคสที่กระดูกขาหักเนี่ยเข้ามาที่ห้อง ER ค่ะ หมออินซูก็บ่นนะคะ บอกว่าที่นี่ไม่มีหมอศัลย์กระดูกนะ พาเข้ามาก็ช่วยอะไรไม่ได้หรอก แต่ว่าหมอซอจองก็บอกว่าให้อยู่บนรถพยาบาลอ่ะจะยิ่งแย่กว่า เพราะไม่มีอุปกรณ์อะไรที่จะช่วยพยุงชีพคนไข้ได้ แล้วเธอก็รีบสั่งงานหมออินซูค่ะ ตัดกลับมาที่ห้องผ่าตัดของหมออินบอมอีกครั้งนะคะ ตอนนี้เนี่ยเขาเจอจุดแล้วแต่ว่าวิวมันไม่ดีนะคะ มันเห็นภาพไม่ชัดนะ หมอดงจูก็เลยเสนอว่าเราควรจะเรียกหมอคิมดีไหม แต่ว่าหมออินบอมก็บอกว่าไม่ต้องนะคะ เขาสามารถทำได้ แล้วเขาก็ผ่าตัดต่อไปจนสำเร็จค่ะ หมอดงจูก็มองหมออินบอมแปลกๆนะคะ เขาเริ่มคิดแล้วว่าหมออินบอมเนี่ยไม่น่าจะเคยผ่าตัดเคสนี้นะคะ แล้วเขาก็มั่นใจมากๆเลยค่ะ ภาพตัดมาที่ ER นะคะ หมอซอจองก็ยังหาโรงพยาบาลที่จะ refer คนไข้ต่อไม่ได้นะ ก็เลยบอกให้นางพยาบาลเนี่ยไปบอกกับผู้จัดการจางนะคะ เพราะผู้จัดการจางเนี่ยมี connection เยอะอาจจะหาโรงพยาบาลให้กับคนเจ็บได้ค่ะ นางพยาบาลก็รับคำแล้วก็เดินออกไปค่ะ ภาพตัดมาที่หมอซอจองมาดูเคสของสองตายายนะคะ ตัวลุงเนี่ยจะต้องนอนให้ออกซิเจนต่อไปนะคะ หมอซอจองก็ถามว่าแล้วยายเป็นอะไรไหม ยายก็บอกว่ายายไม่ได้เป็นอะไรนะคะ แต่ว่าหัวใจเต้นเร็วมากอาจจะเพราะยังตกใจจากเหตุการณ์อยู่ หมอซอจองก็เลยบอกว่าถ้ามีอาการอะไรอ่ะก็ให้รีบบอกเธอเลย แล้วเธอก็เดินออกมาค่ะ ภาพตัดมาที่หมอดงจูผ่าตัดเสร็จแล้วนะคะ เขาคาดคั้นหมออินบอมจนได้ความจริงค่ะว่าหมออินบอมเนี่ยไม่เคยผ่าตัดเคสแบบนี้จริงๆนะ หมออินบอมบอกว่าจะเคยหรือไม่เคยมันก็ไม่สำคัญหรอก เพราะตอนนี้เราก็ผ่าตัดให้คนไข้สำเร็จแล้วไง เนี่ยคือสิ่งที่ควรจะโฟกัสมากกว่า หมอดงจูก็เลยเดินมาที่ตู้กาแฟนะคะ จะหยอดซื้อกาแฟนะ แต่ปรากฏว่าเขาไม่มีเหรียญ หญิงเร่ร่อนก็เดินมาเห็นก็เลยเอาเงินมากดให้ค่ะ เธอถามหมอดงจูว่าเคยอยากเลิกเป็นหมอไหม แล้วถ้าเกิดไปถึงจุดนั้นน่ะ จะจัดการกับความรู้สึกตัวเองยังไงหรอ หมอดงจูก็เลยบอกว่าเขาไม่เคยอยากเลิกเป็นหมอเลยนะ เพราะว่าถ้าเขาเลิกเป็นหมอเนี่ยมันจะทำให้เขาดูล้มเหลว อีกอย่างถ้าไม่ใช่หมออ่ะเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเองจะทำอะไรนะคะ ในขณะนั้นเขาก็ได้รับข้อความต้องไป ER ค่ะ ก็เลยเดินออกมานะ ภาพตัดมาที่เคสคนไข้ที่ขาหักของหมอซอจองนะคะ คนไข้ตกเลือดค่ะ หมอก็พยายามช่วยคนไข้นะ ในขณะนั้นนางพยาบาลก็วิ่งมาตามหมอซอจองค่ะ บอกว่าคุณยายไม่หายใจ ต้องกู้ชีพทันที เธอก็รีบวิ่งมาทันทีนะคะ แล้วก็รีบปั๊มกู้ชีพคนไข้ค่ะ คุณตาพอเห็นหมอซอจองปั๊มคนไข้เนี่ยก็บอกว่าให้หมอซอจองหยุดเถอะ ไม่ต้องกู้ชีพหรอก พวกเขาทั้งสองคนเนี่ยตัดสินใจเซ็น DNR ไปแล้วนะคะ DNR ก็คือ Do not resuscitate นะคะ ก็คือห้ามกู้ชีพเนาะ หมอซอจองก็เลยอึ้งไปเลยค่ะ คุณลุงก็กอดคุณยายร้องไห้นะคะ หมอดงจูเดินมาเห็นก็เลยเดินเข้ามาปลอบหมอซอจองค่ะ ภาพตัดมาที่หญิงเร่ร่อนนะคะ เธอเก็บของเหมือนจะไปจากโรงพยาบาลนี้แล้วนะคะ แล้วเธอก็เดินจากไปค่ะ ภาพตัดมาที่หมอคิมค่ะ เข้ามาดูเคสเด็กหลังจากที่ผ่าตัดนะ เขารายงานอาการกับแม่เสร็จแล้วก็เดินมาหาผู้ตรวจสอบนะคะ ผู้ตรวจสอบคนนี้ก็ถามว่ามีอะไรที่เขาสามารถตอบแทนได้ไหม แต่หมอคิมก็บอกว่าเขาไม่ได้ต้องการอะไร แล้วก็รู้ดีว่าสิ่งที่นายทำก็คือนายก็ต้องทำตามหน้าที่ เขาเตือนนะคะ บอกว่าอย่าใช้ชีวิตแบบนี้อีก มันดูโง่ เราทุกคนควรมีเป้าหมายนะ นายก็ควรหาเป้าหมายในชีวิตของนายให้เจอ พูดจบเขาก็เดินออกมาค่ะ ภาพตัดมาที่ประธานโดนะคะ ก็โทรหาเลขาของเขานะ ปรากฏว่าเขาเนี่ยไม่รู้เรื่องที่เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลเลยนะคะ เพราะว่าแอบหนีออกมา มานั่งร้องคาราโอเกะดื่มเหล้าอยู่ค่ะ ประธานโดก็เลยโมโหเขาแล้วก็วางสายใส่เลยค่ะ ภาพตัดมาที่หมอคิมมาหาหมอซอจองนะคะ เพราะว่าเห็นว่าเธอเศร้าหลังจากที่สูญเสียคนไข้ที่เป็นคุณยายไปเนาะ เขาพาเธอมาที่ห้องนึงนะคะ เป็นเคสที่หมอซอจองรักษานั่นเองค่ะ คนไข้เนี่ยฟื้นแล้วนะ หมอซอจองก็เลยดีใจเลย หมอคิมก็สอนหมอซอจองนะคะ บอกว่าอย่าเอาตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของความผิด ถ้าเกิดว่าไม่มีคนตาย เราเป็นหมอเนี่ยเราก็ต้องทำหน้าที่ให้เต็มที่ หมอคิมบอกว่าหลังจากนี้หมอซอจองไม่ใช่เจ้าหน้าที่แล้วนะ ให้กลับมาเป็นหมอเต็มตัวได้เลย อีกทั้งหลังจากนี้เขาก็จะสอนหมอซอจองอย่างเข้มข้นอย่างสุดความสามารถเลย หมอซอจองก็น้ำตาซึมเลยนะคะ ภาพตัดมาที่หมอคิมเดินกลับเข้ามาที่ห้องค่ะ เลขาของประธานคาสิโนก็นั่งอยู่ในห้องแล้ว เขาเจอหนังสืออะไรด้วยนะคะ เลยถามว่าหมอคิมจะทำตามแผนหรือเปล่า ซึ่งก็ไม่รู้ว่าแผนอะไรนะคะ ในขณะที่คุยกันอยู่เนี่ย พี่บานโอก็เดินมาตามนะคะ บอกว่ามีศัลยแพทย์กระดูกถูกส่งมาที่โรงพยาบาลทนดำ เธอบอกว่าน่าจะเป็นฝีมือของผู้ตรวจสอบนั่นแหละที่ช่วยติดต่อหาแพทย์มาให้ หมอคิมก็เลยบอกว่าให้ตามหมอนำ หมอดงจู หมออินบอม แล้วก็หมอซอจองให้เข้าห้องผ่าตัดไปด้วยกันทั้งหมดเลย จะได้ไปเรียนรู้การผ่าตัดศัลยกรรมกระดูกนะ พี่พยาบาลโอก็รับคำค่ะ แล้วภาพก็ตัดมาที่หมอทุกคนกำลังเดินไปที่ห้องผ่าตัดนะคะ โคตรเท่เลย <chuckles> คำถามเดียวเลยคือไม่มีเวรเปลหรอ หมอต้องมาเข็นคนไข้กันเองเนี่ย แต่ซีนมันเท่นะคะ ถือว่าได้อยู่นะ ภาพตัดมาที่เช้าวันต่อมานะคะผอ.โยก็เดินเข้ามาเห็นผู้จัดการจางหลับอยู่นะคะ เดินต่อเข้ามาในห้อง ER เนี่ยก็เห็นพี่พยาบาลโอหลับ เขาเดินต่อมาที่ห้องพักแพทย์ก็เห็นหมอหลับกันหมดนะคะ ทำงานโรงพยาบาลนี้คือเหนื่อยมาก ภาพตัดมาที่หมอคิมมาหาประธานคาสิโนค่ะ ประธานคาสิโนก็บอกว่าให้หมอคิมเนี่ยเตรียมรับมือกับประธานโดให้ดีนะคะ เพราะว่ายังไงเนี่ยประธานโดก็จะเล่นงานหมอคิมอย่างแน่นอน หมอคิมก็อึ้งๆไปนะคะ ภาพตัดมาที่หมอดงจูเนี่ยตื่นแล้วนะคะ แล้วก็มาพบกับประธานโดค่ะ เขาถามหมอดงจูว่าหมอดงจูคิดยังไงกับหมอพูยองจู ก็คือหมอคิมเนาะ เขาเนี่ยอยากให้หมอดงจูอยู่ข้างเขานะคะ หมอดงจูก็นิ่งไปค่ะภาพตัดมาที่หมอซอจองก็ตื่นแล้วเช่นเดียวกันนะคะ เธอเดินผ่านห้องของหมอคิมก็เห็นผู้จัดการจางเนี่ยกำลังรื้อถังขยะในห้องของหมอคิมอยู่ ก็เลยถามว่าทำอะไรนะ ผู้จัดการจางก็บอกว่าเขามาเก็บขยะเพราะว่าผู้หญิงเร่ร่อนเนี่ยออกไปแล้วนะคะ แล้วก็รีบเดินออกไปค่ะ มีพิรุธนะอันนี้ แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าหาอะไร หมอซอจองพอเห็นว่าห้องโล่งก็เลยเดินเข้ามานั่งที่เก้าอี้ของหมอคิมนะคะ แล้วก็เจอเข้ากับเหมือนเป็นบัตรนักศึกษาของผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าจางยองจูนะคะหน้าเขาเหมือนกับผู้หญิงเร่ร่อนไหม ดูหน้าไม่ออกนะคะ แต่ดอกจันชื่อจางยองจูไว้ก่อนนะคะ เป็นใครก็ไม่รู้เนาะ เรียนอยู่ที่มหาลัยโกซานค่ะ หมอซอจองก็งงนะคะ แล้วหมอคิมก็เดินเข้ามาค่ะ เขาโกรธหมอซอจองนะคะ ที่เข้ามาโดยไม่ได้รับอนุญาต แล้วก็ไล่หมอซอจองออกไป แล้วเรื่องก็จบค่ะ จบใน episode ที่ 10 นะคะ ผ่านมาครึ่งนึงแล้วนะคะ ยังเหลืออีกครึ่งนึง มาดูกันว่าเรื่องราวมันจะไปสุดที่ตรงไหนนะคะ แล้วก็จะดำเนินเรื่องต่อไปยังไงนะ คลิปนี้จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังมาจนถึงตอนนี้ด้วยนะ Jida Channel มีระบบสมัครสมาชิกด้วยนะคะ สามารถกดไปที่หน้า Channel แล้วก็กดจอยเพื่อรับสิทธิพิเศษต่างๆมากมายได้เลย เริ่มต้นเพียงแค่ 50 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะ ก็จะได้รับสิทธิพิเศษในการรับชมคอนเทนต์ก่อนใครเพื่อนเลยค่ะ คลิปนี้จบเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังมาจนถึงตอนนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ありがとうございます。